สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักของnatchaนะคะ natcha แปดสิบหก ทาโร่เนาะ วันนี้เรามาพบกับการทำนายความรักความสัมพันธ์ คนที่คุณ มีปฏิสัมพันธ์ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณคิดถึงในหัวข้อ topic ที่ว่า เขา แอบดูแอบส่องเราบ้างไหม แล้วตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขารู้สึกอย่างไร เขาแอบดูแอบส่องเราบ้างไหม คนที่เงียบ คนที่หายไปจากเรานะคะ เขาเป็นอย่างไรคนคนนั้นนะ โอเค ก็ตาม topic นี้เลยนะ ตั้งจิตอธิษฐานหรือนึกถึงหน้าของคนคนนั้นแล้วลืมตาขึ้นมา คุณชอบพลังงานของสัญลักษณ์กองไหนนะคะ ก็คือหนึ่ง อ่า กำไลแล้วก็สีหินสีฟ้าแล้วก็กุญแจนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กด Subscribe กดติดตาม และพี่ๆที่เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอnatchaเสมอมาเนาะ การคอมเมนต์ดีๆ การกดถูกใจหรือคนที่มีคลื่นความถี่ตรงกันใหม่ กด Subscribe ติดตามแม่หมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน เราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆเนาะในความสัมพันธ์ของ แต่ละคลิปที่มาทำนายให้กับคุณนะคะ โอเค แล้วเราไปกันเลยเนาะ วันนี้ เราจะขอดูว่าพลังงานของคุณและสถานการณ์ที่คุณเจอเป็นอย่างไรนะ ตัวตนของคุณก่อน สถานการณ์ที่คุณเจอ อืมกับความรักกับคนนี้นะ โอเค สถานการณ์ที่คุณเจอกับความสัมพันธ์กับคนนี้และตัวตนของคุณในเวลาขณะนี้เนาะเหมือนคุณก็นิ่ง ใช้สติอยู่ได้ในเวลาขณะนี้เหมือนพึ่งธรรมะพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการอยู่ได้ด้วยเหมือนคุณ ด้วยจิตใจของคุณที่นิ่งมากแล้วเหมือนใช้ความนิ่งแล้วก็ใช้ธรรมะใช้ สติ ของคุณหรือ sixth sense ของคุณนะคะการที่คุณมี sense หรือคุณที่คุณมี sixth sense หรือคุณตระหนักรู้ได้คุณก็ค่อนข้างที่จะนิ่งกับสถานการณ์หรือว่าเหมือนอยู่ได้ในบริบทที่ ใช้สติในการประคองความสัมพันธ์คุณเองแต่ว่าในบางครั้งคุณเองก็ยังคิดถึงนึกถึงแล้วก็เครียด ยังบางครั้งก็นอนไม่ได้เนาะก็มีความเครียดในกังวลแต่ว่าหลายๆครั้งคุณก็รู้แล้วแหละว่ามันมัน กับเขากับเขาคนที่คุณนึกถึงน่ะมัน เขาไปแล้วหรือมันเงียบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันห่างเหินกันไป คุณเองก็เหมือน หันกลับมาพยายามที่จะโฟกัสที่เรื่องของตัวเองแล้วก็โฟกัสที่อนาคตของตัวเองในการที่ตามหาความฝันหรือหาการงานหรือ ชีวิตของคุณให้ดีขึ้น อ่าหรือศึกษาเรียนรู้ แล้วก็อยู่แบบนิ่งๆมากขึ้นกับบริบทที่ตัวเองเป็นในชีวิตนะคะอืมสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจหรือคุณที่คุณคิดว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้า จริงๆแล้วคุณก้าวไปได้ดีนะ ถ้าคุณจะก้าวหรือคุณจะไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณเป็นกังวลบางทีบางทีอ่ะคนที่คุณนึกถึงคิดถึง การที่คุณคิดถึงมากเกินไปเครียดมากเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีให้กับเรานะคะ อืม เพราะที่แม่หมอเห็นพลังงานของคุณก็บางครั้งเราก็ข่มใจได้แต่บางครั้งเราก็เครียดแล้วก็เหนื่อยอะนะในสิ่งที่เป็นนะคะ อืม โอเคเรามาดูเขาคนนั้นของคุณกันค่ะทีนี้ว่า เขาเป็นอย่างไร เขาเป็นอย่างไรอยู่ตอนนี้นะ อืม โอเค ว้าว Eight of Swords Eight of Wands Nine of Wands Page of Pentacles โอเค ตอนนี้ชีวิตเขาเริ่มต้นใหม่ไปได้ไปได้ในการงานการเงินหรือความสัมพันธ์นะคะ เขากำลังพยายามที่จะ พัฒนาตัวตัวตนของตัวเองแล้วก็เริ่มต้นกับชีวิตได้ แล้วก็ แล้วก็เริ่มต้นได้เป็นอย่าง step แล้วก็เป็นขั้นแล้วก็เป็นตอน แน่นอนในความรู้สึกอะที่ผ่านมากับคุณ เขาเองก็เจ็บเขาเองก็เสียใจ ในสิ่งที่ระหว่างคุณกับเขามันเป็นมันมีเรื่องที่มันเจ็บปวด หรืออาจจะเป็นรักที่รักสามเศร้าหรือเป็นการอกหักหรือทำให้ผิดหวังเสียใจต่อกันและกัน ถามว่าเขารู้สึกเจ็บกับคุณไหมเขารู้สึกเจ็บนะเขารู้สึกเสียใจที่มันเป็นที่ระหว่างคุณกับเขาเป็นเป็นไปไม่ได้อย่างอย่างที่ คบกัน <coughs> ขอโทษค่ะหรือจินตนาการกันไว้ เขาเองก็มีความเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจแต่ชีวิตเขามันก็ต้องมูฟไปข้างหน้าเหมือนกันแล้วตอนนี้เขาเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะเขาเริ่มต้นใหม่ได้แล้วเขาเริ่มต้นทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ชีวิตของเขาแล้วก็เริ่มต้นได้เป็น step แล้วก็เริ่มต้นได้ดีด้วยในเวลาขณะนี้นะคะแล้วก็ไปได้ดีด้วยนะในสิ่งที่เขาเป็นเขาคนนั้นของคุณนะคะแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขารู้สึกอย่างไรกับเราในเวลาขณะนี้นะ อืม เขาก็มองว่าคุณน่ะสามารถอยู่ได้มีความสุขอยู่ได้ในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือความเป็นเป็นตัวตนของคุณน่ะเขาก็ว่าคุณเก่งนะคะ อ่าถามว่า เขาเป็นห่วงคุณไหมเขาก็เป็นห่วงเขาก็มีความห่วงความหึงคุณอยู่แต่เขาไม่แสดงออกนะคนคนนี้นะ คนคนนี้ไม่แสดงออกท่าทีอะไรกับคุณนะคะในใจก็มีการเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็มีความหึงหวงคุณจริงๆก็อยากได้คุณคืนอยู่นะคิดถึงนึกถึงแต่ว่า ในความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่ามันมีหลายมันมีบริบทหลายอย่างของความถูกต้อง หรือสิ่งที่เป็นเวลา หรือสถานการณ์ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือชีวิตของคุณกับเขา มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องอยู่กับ บริบทที่มันถูกต้องกับความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะ เขาเองก็พยายามปรับตัวปรับความรู้สึกที่จะไม่นึกแล้วก็ไม่คิดถึงคุณ แต่ในใจลึกๆก็ยังหวงยังหวงคุณอยู่นะคะ รู้สึกอ่าที่ผ่านมาก็รู้สึกมีความสุขที่ได้รู้จักกับคุณ เขาก็มองว่าคุณน่ะ เคยรู้จักกันน่ะหรือเคยคุยกันน่ะก็มีความสนุกมากๆ เคยเข้าใจกัน เคยรู้สึกดีต่อกันนะ แต่ในเวลาขณะนี้เหมือนเขาเองก็พยายามที่จะมูฟกับชีวิตของเขาซะมากกว่านะคะ แล้วเขาเป็นอย่างไรกับเราอีก แล้วเขาเป็นอย่างไรกับเราอีกคะ อืม โอเค อืม ถามว่าเขาแอบดูแอบส่องคุณไหม เขาแอบดูแอบส่องคุณอยู่นะ เขามองคุณอยู่ เขาดูคุณอยู่ อ่า เขาก็ อ่า เขาดูว่าคุณน่ะ สามารถที่จะ ไปต่อกับชีวิตได้เท่าไหร่แล้ว เป็นยังไงบ้าง การงานการเงินชีวิตของคุณ คุณมีใครหรือยัง เขาก็แอบดูแอบส่องคุณอยู่นะคะ ในในในสิ่งที่เป็น อ่า แต่ว่าในตัวตนของเขาเองก็มีความลับมากมายนะ บางบางบางสิ่งบางอย่างคนคนนี้คุณก็เข้าถึงยากนะคะ อ่า เขาน่ะแอบมองแอบดูแอบส่อง แล้วบางครั้งก็อยากจะคุยอยากจะติดต่อคุณนะ แต่ว่า ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเขาเองพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างให้พวกคุณไปต่อกันได้ หรือวันนี้เขาพยายามที่จะเหมือน อืมเหมือนข่มใจตัวเองอะค่ะ เหมือนข่มใจตัวเองที่จะอ่า ไม่ไม่อะไรดีกว่า เพราะว่าอยากให้ทุกคนไปได้กับความสัมพันธ์หรือเริ่มต้นอะไรได้ หรือให้คุณเริ่มต้นได้เขาเริ่มต้นได้เนาะโอเค แล้วเขาเป็นยังไงกับเราต่อคะอืม เห็นไหมคะ เขายังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่ แล้วก็แอบดูแอบส่องคุณอยู่นะคะ อืม แต่บางครั้งก็ไม่ได้แสดงอะไรให้คุณได้รับรู้มากนัก อ่า เพราะว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาน่ะมันจบไปแล้ว แล้วเขาก็อยากให้ คุณเริ่มต้นใหม่ได้ เขาเริ่มต้นใหม่ได้ ก็เลยอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือจะกลับมา อ่าให้ความหวังกับคุณอีกนะคะ เขาอยากให้คุณไปต่อกับชีวิตได้ แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ เขายังแอบดูแอบส่องและยังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะไปต่อได้ยากแล้ว เหมือนเขาเริ่มต้นอะไรไปได้แล้วนะคะ เขาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณมัน มันจบลงไปแล้วอะค่ะ มันมันมันหลายๆสิ่งหลายอย่าง แต่ความรู้สึกที่เขามีเขายังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะ ยังมองว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถและเขาก็เชื่อมั่นว่าคุณน่ะจะสามารถมีชีวิตหรือเจอคนที่ดีได้ มีครอบครัวที่มีความสุขได้ และก็มีคนที่สามารถดูแลคุณได้ได้ดีกว่าเขาอะไรประมาณนี้เนาะที่เขารู้สึกกับคุณนะคะโอเค แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรขอให้คุณผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะ ในเมื่อเขาเริ่มต้นได้แล้ว เราก็เริ่มต้นของเราได้เช่นกัน เพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีความเก่ง ถ้าเรามุ่งมั่นที่จะไปข้างหน้าแล้วก็ขอให้คุณ ตัดสินใจไปได้อย่างเต็มที่เลยนะ เพราะว่าคุณจะเจออะไรดีๆรออยู่ข้างหน้านะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณมีความสามารถหลายอย่างในตัวตนนะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ ขอให้คุณผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้นะ เป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอ ก็เป็นว่าเขาก็แอบดูแอบส่องแอบเป็นห่วงคุณอยู่แหละ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า ต่อไปผู้ที่เลือก <coughs> กองที่สองนะคะ กองที่สองสีฟ้า นี่ไม่ใช่สิ สีฟ้าไหม สีฟ้าเนาะ ไม่รู้ว่ากองไหนก่อน โอเค คงคิดว่าสีฟ้าอะ ถ้าผิด ก็สลับดูกันเนาะ โอเค อ่า ขอดูพลังงานของคุณค่ะว่าตัวตนของคุณเป็นอย่างไรและสิ่งที่คุณเจอสถานการณ์เป็นอย่างไรในเวลาขณะนี้ ว้าว Wheel of Fortune อืม The Chariot Queen of Pentacles โอเค จริงๆวันเวลาเปลี่ยนแปลงคุณหลายสิ่งหลายอย่าง เหมือนคุณได้เรียนรู้กับความรักความสัมพันธ์หรือกับคนคนนี้ คุณเข้าใจทุกอย่างแล้วก็บริบทที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ได้ วันเวลาที่คุณได้เรียนรู้หรือได้เห็นความสัมพันธ์ตรงเนี้ย คุณเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณน่ะ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ปรับเปลี่ยนความรู้สึก ค่อนข้างที่จะไปกับความสัมพันธ์ได้ดีแล้วนะอ่าคุณมีความ มั่นคงมากขึ้น ความเก่งความดีของคุณความคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เลิศเป็นคนที่ดี แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถ คุณเองก็มีความมีฐานะที่มั่นคง มีการงานที่ดีในสังคมที่คุณเป็นอยู่ ในบริบทของคุณหรือสิ่งที่คุณเป็นน่ะ คุณค่อนข้างที่จะเข้าใจและปรับตัวเอง แล้วโฟกัสไปกับชีวิตของตัวเองได้ดีมาก แต่แน่นอนในบางครั้งเองอ่ะ คุณเองก็ยังมีความสงสัย มีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นกับคนคนนี้อยู่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาเป็นอย่างไร เขาส่องเราไหมนะอะไรประมาณนี้เหมือนอยากรู้ เล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ในตัวตนของคนที่คุณนึกถึงประมาณนี้นะคะ โอเค แต่พลังงาน energy ของคุณดีนะในเวลาขณะนี้นะ อ่าขอดูว่าเขาคนนั้นเป็นอย่างไรกับคุณและเขาคนนั้นเป็นอย่างไรอยู่ในชีวิตเขาเป็นอย่างไรในชีวิตคะ ตอนนี้เขากำลังเหมือน ศึกษาหรือพยายามที่จะอยู่ กับตัวตนของตัวเองแล้วก็ทำเหมือนค้นคว้าหางานหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ชีวิตที่มันดีขึ้นนะคะเขาค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็อยู่ได้ในบริบทของชีวิตของเขาในความเป็นอยู่ของเขาเขาเองก็ยังเขาเองก็มีหลายเรื่องหลายราวที่ อ่ายังคลุมเครือกับชีวิตเหมือนกันไม่ว่ากับความรักกับคนที่เขาคบหรือคนที่เขารู้จักคนคนนี้เป็นคนที่เก็บซ่อนอารมณ์ อยู่บ่อยครั้งหรือเก็บซ่อนอารมณ์ได้ดีมาก จะไม่ว่าคบกับคุณหรือคบกับใครค่อนข้างที่จะมีความลับแล้วก็ไม่แล้วไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนจริงๆนะคะเป็นคนที่ลึกลับมากๆเป็นคนที่เข้าถึงยากนะ แต่ในในเวลาขณะนี้นะที่เขาเป็นเหมือนเขาเองก็มีใครเขาอยู่กับแฟนเขาหรือเขาอยู่กับคนที่เขารู้สึกที่เขารักและเขาก็มีความหวังกับคนคนนี้นะในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ แต่ในความลับ ในถึงเขาจะมีความรักหรือเขาจะมีความคาดหวังกับคนคนนี้แต่แต่ตัวตนของเขาเองก็ยังมีความลับกับผู้หญิงคนนี้อีกหรือผู้ชายคนนี้อีกเหมือนเดิมนะคะที่เขาเป็นอืม แต่ว่าคนคนคนของคุณที่คุณนึกถึงอ่ะเขามีความหวังกับคนคนนี้มากๆเขาคาดหวังถึงชีวิตครอบครัวแล้วก็ชีวิตที่อยากจะสมหวังกับความรักกับคนของเขานะคะอันนี้ก็คือคือสองเขามันเปิดขึ้นประมาณนี้เลยเนาะโอ้ต้องขอโทษทีนะคะที่ต้องอ่านตรงๆเนาะอย่าซีเรียสนะโอเคทีนี้เราไปดูสิคะว่า แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรา อืม เขารู้สึกอย่างไรกับเรา โอเคเขาก็คิดถึงเราอยู่นะคะสิ่งที่เขาเป็นเขาก็คิดถึงในความเก่งในความสามารถของคุณเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆในเรื่องของการใช้ชีวิตในการเรื่องของคุณเป็นคนที่ดูดีมีความรู้นะคะและเขาก็รู้สึกว่าชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบคุณในความสามารถของคุณแล้วก็ในรูปร่างบุคลิกหน้าตาของคุณนะเขาหลงใหลแล้วก็ชื่นชอบในบุคลิกหรือความสามารถของคุณแต่ในบริบทของความรักหรือสิ่งที่มันจะเป็นไปต่อเขารู้ว่ามันเป็นไปต่อมันก็มันเหมือนการเริ่มต้นมันไม่มีอะไรที่หยั่งลึกได้ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแต่สิ่งที่เขาคิดหรือนึกกับนึกถึงคุณอยู่ในเวลาขณะนี้เขาก็มองว่าคุณอ่ะเป็นคนเก่งเป็นคนที่สามารถ พัฒนาและก็อยู่ได้ไปต่อได้ในชีวิตนะเขามองคุณอยู่เขาดูว่าเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่งและสามารถที่จะไปได้ไกลมากกว่านี้นะคะ ในใจลึกๆเขาก็เสียดายคุณนะเขาก็หลงหลงใหลคุณอยู่พอสมควรที่ผ่านมาเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เก่งคนหนึ่งเหมือนกันความสวยความความสวยความเก่งของคุณอะไรประมาณนี้เขาชื่นชอบแล้วเขาก็รู้สึกดีๆที่ว่าคุณเป็นคนประมาณนี้ลักษณะแบบนี้ก็ถูกใจถูกจริตเขาเหมือนกันแต่ในเรื่องราวที่ผ่านมาหรือสิ่งที่หายกันไปเนี่ย เขาเองก็มีคนที่ คบหรือหมายปองหรือเขาได้ไปแล้วกับความสัมพันธ์นี้นะคะอืมทีนี้เรามาดูว่าแล้วเขาอะแอบส่องเราไหม เขาแอบส่องเราไหมคะเขาแอบส่องแอบดูเราไหม อืม เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ดูเราเลยนะ <laughs> เออ คือถามว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอครบห้าใบ เขารู้สึกดีกับเราแล้วก็ชื่นชมในตัวตนของเราที่เราเป็นคนหาเงินเก่งหรือมีฐานะที่ดีเป็นคนที่มีความสามารถอันนี้เขาโอเคเขารู้สึกดีตรงนี้กับคุณที่เป็นแต่ในเวลาขณะนี้เขาเหมือนโฟกัสที่ชีวิตของเขาแล้วเขาก็อยู่ในมุมของเขามากกว่า อ่าถามว่าเห็นผ่านๆเขาก็ดูแต่เขาไม่ได้มานั่งพินิจพิเคราะห์หรือมาส่องอะไรชีวิตเราถึงขนาดนั้นเหมือนเขา อ่ามีเรื่องราวที่ไปใช้ในส่วนตัวหรือชีวิตของเขาซะมากกว่ากับปัญหาชีวิตกับคนรักของเขาหรือกับงานของเขาอืมถ้าแบบว่าเหมือนเห็นในไลน์ในเฟซหรือไทม์ไลน์หรืออะไรประมาณนี้ก็ดูผ่านๆนะคะไม่ได้มานั่งว่าอุ๊ยคุณทำอะไรอยู่ทำอะไรยังไงไม่ได้มานั่งมองนั่งส่องนั่งอ่าวิตกกังวลนั่งคิดนั่งเครียดหรือนั่งอะไรกับคุณแล้วนะคะเหมือนชีวิตเขาไปแล้วเขาไปข้างหน้าแล้วอะค่ะเขาไม่ได้แบบว่ามาใส่ใจกับเรามากนักนะในสิ่งที่เป็นโอเคในเมื่อเขาเป็นอย่างนี้เราจะเป็นอย่างไรต่อขอให้ขอดูให้คุณค่ะ อืมโอเคคุณก็สวยๆรวยๆเชิดๆไปเลยจะดีกว่านะคะอืม ความสวยความอะไรเนี่ยเขาก็เสียดายคุณอยู่อืม อ่ะไปเริ่มเมื่อคุณจริงๆอ่ะตัวตนที่เปิดมาครั้งแรกคุณไปข้างหน้าได้แล้วเขาขอให้คุณรุดหน้าไปได้เลย ยิ่งไป <laughs> ออกจากความสัมพันธ์นี้ได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งคุณยิ่งเจอได้เจออะไรได้ดีมากกว่านี้นะคะ <laughs> ในสิ่งที่เห็นน่ะด้วยความที่คุณเป็นคนมีความสามารถเป็นคนดีมีน้ำใจคนที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้เร็วอ่าการที่คุณปรับเปลี่ยนอะไรได้เร็วเข้าใจอะไรได้เร็วคุณจะไปข้างหน้าได้เร็วแต่สิ่งที่เป็นคือการที่คุณเป็นคนดูแลใส่ใจหันมาดูแลตัวเองหันมาอ่าออกกำลังกายดูแลแต่งตัวไลฟ์สไตล์ของคุณ จริงๆเขาก็เสียดายคุณอยู่นะคะอืม ในเมื่อเขาไม่สนเราก็ไปข้างหน้าได้เลยนะคะ ในชีวิตของเราจะเจออะไรที่ดีกว่า โอ้โห ดูสิ คุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีความสวย มีความหล่อ มีความเก่งในตัวเยอะแยะมากมายนะ แต่บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายคนคนนี้อยู่ในบางครั้ง แต่สิ่งที่มันจบไปแล้ว สิ่งที่มันผ่านไปแล้ว มันมีโอกาสใหม่รอคุณอยู่ คุณจะได้พบคนที่เหมาะสมและคนที่คู่ควรกับคุณ คุณเห็นไหมคะ สองถ้วยรอคุณอยู่ นั่นก็คือความรักที่ดีรอคุณอยู่ข้างหน้า บางครั้ง คุณไม่ต้องสงสัยหรือ หรือนึกถึงคนคนนี้แล้วเนาะ เพราะว่าเขาไปไปไปไกลแล้วแหละ ไปจากเราแล้วอะค่ะ ความรู้สึกความอะไรที่เขามีต่อเราในความรักเขาไม่มีแล้ว มันก็มีแค่ความเสียดาย โอเค ก็ให้เขาเสียดายเล่นเราไปก็แล้วกันเนาะ เราไปเราไปเจอคนใหม่ที่สวยที่รวยที่เลิศที่เชิดกว่าก็แล้วกันนะคะ ขอให้คุณพบเจอกับเนื้อคู่ใหม่เร็วๆนี้นะ โอเคค่ะ ตาม topic นี้เลยนะ เขาไม่ได้เขาก็เหมือนมองผ่านๆ แต่ไม่ได้มานั่งส่องนั่งดูนั่งพิพินิจพิเคราะห์กับ ไลน์ Facebook หรือ Instagram อะไรของเราทั้งนั้นนะจ๊ะ โอเค เอาเป็นว่าขอให้คุณก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างรวดเร็วนะจ๊ะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ต่อไป คนที่เลือกกุญแจนะ คนที่เลือกกุญแจค่ะว่า ตอนนี้สถานการณ์ตัวตนของคุณและสิ่งที่คุณเจอในความสัมพันธ์คุณเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว โอเคอยู่นะ อ่า โอเค The Fool The Death อ่า <laughs> จริงๆ เหมือนคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่มีความรู้มากๆนะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัว คุณเองก็เหมือนคุณใช้สติแล้วก็เหมือนอยู่กับตัวเองทบทวน หรือก็คิดในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในบริบทชีวิตที่ผ่านมา อืม จริงๆแล้วถ้าคุณ คิด ไปข้างหน้าแล้วมันจะดีกว่านะ เหมือนคนคนนี้หรือคุณนึกถึงถ้าคุณให้โอกาสเขาอยู่ เหมือนสิ่งที่เห็นเหมือนเขาก็จะกลับมาทำร้ายคุณอยู่นะคะ เหมือนถ้าคุณยังสงสารยังนึกถึงยังคิดถึง สถานการณ์ที่คุณเจอคุณก็ดีกับเขาไม่ใช่น้อยคนคนนี้นะ อืม การมีการช่วยเหลือมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเกิดขึ้น เขาเขาจะค่อนข้างที่จะทำร้ายคุณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับความรู้สึก ที่เกิดขึ้นนะคะ คนที่คุณนึกถึง อ่า จริงๆแล้วคุณกับเขามันจบ มันจบแล้วมันก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆไปแล้ว มันมีการจบ มันมีการเริ่มต้น คุณเองก็ เป็นเหมือน The Fool ได้แล้วนะ เหมือนคุณ จะต้องก้าวแล้วก็ต้องกล้าที่จะไปเผชิญกับอะไรข้างหน้านะ บางครั้งอ่ะเหมือนคุณบางครั้งคุณก็ก้าวได้ แต่บางครั้งคุณก็อยากจะวกกลับมาน่ะ ในสิ่งที่เห็นน่ะ จริงๆมันควรจะพายเรือ มันควรจะ move on ไปข้างหน้า แต่คุณบางครั้งในใจในใจอีกใจหนึ่งน่ะ คุณรู้ว่าเขาทำอะไรคุณให้คุณ อ่าเสียใจหรือทำอะไรที่ คุณไม่โอเคอ่ะ บางครั้งคุณก็ยังอยากจะวกกลับมากับความสัมพันธ์นี้ ในในความรู้สึกที่คุณมีแวบที่เข้ามาอะไรประมาณเนี้ย จริงๆแล้วมันมันก็จบไปแล้วแหละกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อืม ถ้าเท่าที่จะให้แม่หมอดูให้คุณนะคะว่าการที่คุณจะก้าวไปข้างหน้ามันจะมีอะไรที่ดีกับรอคุณอยู่นะคะ อืม โอเค เรามาดูสิคะว่าแล้วเขาเป็นอย่างไร สถานการณ์ตอนนี้ที่เขาเจอเขาเป็นอย่างไร เจาะเขาทางฝั่งนู้นนะ เออเขาก็มีความเสียใจมีความผิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต หรือการเริ่มต้นของเขากับความสัมพันธ์อ่ะเขาค่อนข้างที่จะไม่โอเคในเวลาขณะนี้ เขาก็เลยบางครั้งเขาก็คิดถึงนึกถึงคุณนะ เขาคิดถึงนึกถึงคุณอ่า กับคนรักของเขา หรือคนที่เขาเริ่มต้นเหมือนเขาไปเจอคนที่มีเจ้าของ หรือเขาเองไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้ เหมือนรักนี้มันเป็นรักซ้อนหลายซ้อนนะ อืมแต่ความที่เขาคิดถึงเรา อืมเขาก็นึกถึงในสิ่งที่เราเคยดี เคยช่วย เคยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน หรือความดีของคุณ การที่คุณมีจิตใจที่ดี แล้วก็ให้กำลังใจ และคุณเป็นคนที่เก่งอ่ะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ คุณมีความที่แบบว่า เวลาคุณพูดอะไร คุณค่อนข้างที่จะให้กำลังใจ แล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับเขาได้ดีนะคะ หรือการที่เขานึกถึงหรือเขาคิดถึงคุณ เหมือนเขาผิดหวังกับความสัมพันธ์กับอีกคนคนหนึ่งนะ อืม เขาก็เหมือนจะวนๆอยากจะคุยกับคุณนะคะ ในในความในตัวตนของเขาคนนี้นะ แต่สิ่งที่เห็น อ่า การที่เขาอยากจะคุยอะไรกับคุณหรืออยากจะวกกลับมา มันก็มีความต้องการเรื่องของ สิบแปด บวก คือการอยากมีปฏิสัมพันธ์อยากกลับมามีอะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ถ้าให้จะไปต่อ อ่า ไหนดูซิว่าเขาอยากจะไปต่อไหมล่ะ ถ้าเขากลับมาแบบเนี้ย อืม สุดท้ายแล้วมันก็ไปยาก เพราะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ มีเจ้าของหรือยังไม่ได้เคลียร์ตัวตนตัวเองได้นะคะ ในความสัมพันธ์ ถ้าไปต่อก็ค่อนข้างที่จะยากระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่คุณนึกถึงสุดท้ายแล้ว ถ้าคุณให้โอกาส คุณก็จะโดนหักหลัง แล้วก็เจ็บปวดอยู่ซ้ำๆในเรื่องที่เขาทำแล้วเขาก็จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์คุณเช่นเดิมเหมือนที่เคยทำกับคุณไว้นะคะ อืม อ่า มองหารักใหม่จะดีกว่านะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ อืม แต่เขาก็รู้สึกแบบว่าผูกพันอยากจะกลับมาหรืออยากจะอ่าขอโอกาสกับคุณอีกแหละ ดูท่าทางแล้ว เพราะว่าเขาเหมือนผิดหวังอะไรกับใครสักคนมานะ สถานการณ์ที่เขาเจอ แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีก เขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกในเวลาขณะนี้ อ่า เขาคิดถึงคุณ เขานึกถึงคุณ เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณในความสัมพันธ์ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง คนดี คนรวย คนที่มีเงินมีฐานะที่ดี เป็นคนที่อบอุ่น อ่า เวลาอยากเหมือนคิดถึงความดีความงามในสิ่งที่คุณเคยปลอบประโลมหัวใจ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาได้ดีมากๆ ตอนนี้เขากำลังคิดที่จะพยายามที่จะเข้าหาคุณนะ คนคนนี้นะคะ อยากจะเริ่มต้นกับคุณอีกนะจ๊ะ โอเค แล้วเขาส่องเราไหม เขาส่องเราไหม เขาดูเราทุกอย่างไหมที่เป็น โอ้โห ส่องตลอดเลยค่ะ ดูทุกอย่าง ดูทุกเม็ดว่าคุณมีใครหรือยัง หึงหวง แล้วก็อยากจะกลับมารัก มีคนรักหรือยัง มีใครหรือยัง เขาดูคุณหมดทุกอย่างนะ แล้วก็หวังอยากจะเอาคุณกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ด้วยนะจ๊ะ โอ้ ในสิ่งที่เป็น เออ เพราะเขานึกถึงความดีความงาม ความที่เคยได้อยู่กับคุณ ความรักที่เคยมีต่อกัน การที่มีคุณในหัวใจ การที่ได้รู้จักกันที่ผ่านมา อ่า เขาได้ตระหนักนึกแล้วว่า เออ คนที่เขาไปเจอ คนที่เขา เขาเคย อ่า ห่างเหินจากคุณไป จบจากคุณไปอ่ะ เขารู้สึกว่าไม่มีใครดีเหมือนคุณ เขานั่งคิดพินิจพิเคราะห์ถึงคุณ คิดถึงคุณมากๆ แล้วก็ส่องคุณดูทุกเม็ดทุกช็อตทุกทุกอย่างเลยว่าคุณเป็นยังไงกับชีวิต มีคนรักใหม่หรือยัง กับคนรักเป็นอย่างไร มีใครเข้ามาในชีวิตหรือยัง แต่งตัวไปไหน ใช้อะไร ทำยังไง คือส่องทุกเม็ดดูทุกอย่างอะไรเลยประมาณนี้นะคะ โอเค ตาม topic นี้เลย แต่สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะให้โอกาส หรือจะเป็นอย่างไรต่อกับความสัมพันธ์แม่หมอดูให้หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ดูเท่าตามที่ topic ที่ดูให้ เมื่อกี้ก็เปิดให้แล้วว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกให้โอกาสหรือจะไปต่อกับความไปต่อข้างหน้าในชีวิตของคุณนั่นขึ้นอยู่กับคุณในการตัดสินใจอ่าแล้วนะจ๊ะแม่หมอดูให้แล้วว่าคุณจะให้โอกาสคนคนนี้ไหมอ่ะโอเคค่ะเป็นกำลังใจให้เขาก็ยังชื่นชอบแล้วก็ส่องคุณอยู่เสมอแล้วก็ดูคุณด้วยส่องเพราะว่าอะไรเป็นอย่างไรก็อย่างที่แม่หมอบอกแล้วนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนขอให้คุณมีสติแล้วก็ก้าวผ่านกับความสัมพันธ์อะไรต่างๆไปได้แล้วก็พบเจอคนที่จริงใจคนที่ดีและคนที่รักคุณโดยเร็ววันนะจ๊ะแม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย